สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับช่องครัวทิพย์เช่นเคยนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีทำข้าวผัดแหนมกันค่ะ ผัดยังไงให้แหนมไม่แฉะ ผงปรุงรสฟ้าไทย ครึ่งช้อนชา เกลือเล็กน้อย
น้ำตาลทราย
ตามด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อย ไปค่ะ ไปดูวิธีผัดกันได้เลย ใส่น้ำมันในกระทะ ตั้งแก๊สกอน้ำมันในกระทะให้ทั่วกระทะดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาผัดข้าวนะคะ เหลือน้ำมันไว้แค่พอผัดค่ะ ใส่ไข่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะเปิดไฟอ่อนก่อนนะคะ ไม่ต้องรอให้ไข่สุกนะคะ ใส่แหนมลงได้เลย แล้วก็ผัดให้ไข่เคลือบแหนมดีค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวลงได้เลย เราใช้ข้าวออกมาจากตู้เย็นนะคะ ข้าวเหลือนะคะ เวลาเอามาผัดแล้วข้าวเม็ดข้าวจะได้ไม่หัก ของเราจะมีข้าวมันปูเล็กน้อยนะคะ ผัดเน้นให้ข้าว เน้นๆกับกระทะนะคะ เราต้องทยอยขูดก้นกระทะด้วยนะคะ เพราะว่าแหนมเขาก็จะเป็นยางเหนียวนะคะ เขาก็จะชอบติดกระทะ แต่ถ้าเราขูดทัน อย่าเพิ่งให้เขาติดกระทะจนไหม้เนี่ย เขาก็จะเป็นไหม้ไปเลยนะคะ ไหม้เร็วมาก ขั้นตอนนี้เราเปิดไฟอ่อนนะคะ เรายังไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรง กระทะอันนี้ร้อนเร็ว อาจจะไหม้ได้นะคะ เติมน้ำมันเล็กน้อย ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใบที่ 2
เขาจะได้ไปช่วย
ดูดยางเหนียวของแหนมอีกทีนึงนะคะ แล้วค่อยๆผัดข้าวประกบได้เลยค่ะ เปิดไฟอ่อนไฟแรงตามกระทะของเราเลยนะคะ ถ้ารู้สึกผัดไปแล้วไฟอ่อนไปก็เพิ่มนะคะ ถ้าไฟแรงไปเราก็หรี่นะคะ ทำข้าวผัดแหนมค่อนข้างเอาใจนิดนึง ผัดออกมาแล้วรับรองรสชาติอร่อยกลิ่นหอมนะคะ เราต้องคอยขูดก้นกระทะอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าให้เขาติดนะ เขาติดเมื่อไหร่เขาจะไหม้เร็วมาก ผัดให้แห้งดีก่อนค่อยปรุงนะคะ เรามาใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้เลยค่ะ เร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึงได้เลยนะคะ ผัดให้เข้ากันดี รสชาตินี้อร่อยกลมกล่อมนะคะ ผัดให้ข้าวเข้ากับเครื่องปรุงได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่คะน้านะคะ เราจะใส่เป็นพวกยอดคะน้าอ่อนนะคะ ผัดให้คะน้าสุกดี ก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วขั้นตอนนี้นะคะ เปิดไฟแรงสักหน่อยนะคะ ผัดคะน้า พอไฟแรงปุ๊บ พอคะน้าสลดเราก็หรี่ไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อให้คะน้าสุก แค่นี้ก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ หม่ำกันได้เลยค่ะ อร่อยมากๆนะ หม่ำกับแตงกวา กับพริกน้ำปลานะคะ พริกน้ำปลาสูตรนี้ไม่ใส่มะนาวเลยนะคะ กินน้ำปลากับพริกแล้วก็กระเทียมสับหน่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หน้าตาแบบนี้ พอรับได้ไหมคะ ข้าวผัดแหนม เคยไปสั่งกินที่ร้านนะคะ สั่งข้าวผัดแหนม เขาทำข้าวผัดไข่มาให้ แล้วก็หั่นแหนมโปะหน้ามาให้นะคะ แมว ทำกินเอง สะใจมากๆเลยค่ะ ได้รสชาติข้าวผัดแหนมเต็มๆ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย